ไปเลย
โอ้โห
อุดิโอ้
จะได้ตาแจ็ค
อะไรวะเนี่ยน่าจะไม่ตาเดียวนะกัปตัน <laughs> แล้วมี tier 9ฝั่งละ2ลำ MM อะไรกันนี่เราต้องออกขวาไปเนี่ยกัปตัน
ป่าก็ได้นะไม่มีซีวี
กัปตันหวังว่าเย่หยางเราจะ top form นะ
<laughs> เดี๋ยวฮอลแลนด์สองลำเลย
เฮ้ยมันเบรกหรือเปล่าวะ ยูชิโน่เบรกปะน่ะ เฮ้ยกัปตันเหมือนจะเบรกเลย ไม่ มันเบรก จบแล้ว โถ่เอ้ย อ้าวกัปตันชิมะเราจะไปแล้วนะ โอ้ยยิงใครไม่ได้ กัปตันเราจะเสียชิมะไปแล้ว นี่แน่แม่ โอ้โอ้โอ้ โดดไหมเนี่ย เอ้ยมืนอยู่โอเค ผมเห็นเปโต เปโตเขาออกมาแล้วยิงเร็ว โอ้ยจะทันไหมนาะ เฮ้ยเกือบจมเกือบจม โอ้ยโดน2นัดเองเหรอวะ กัปตันยิงบิสเบนได้ไหม อ๋อมันอยู่หลังเกาะเลยนี่หว่า หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
โอ้ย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 ยามะยามะ ยิงเดอะโกด The Ghost โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ไงบ้างโยชิโนะ อ้าว อุ้ยทะลุเดอะโกดเดอะโกดเดอะโกดยิงเดอะโกด ยิงเดอะโกดดีกว่า คือเท่ อ้อชนกับเพื่อนอีกแล้ว อย่ายิงไปเลย
คือสมาขอสักสองซีจะได้ตายตายไปซะ
สองซีเลยเหรอกัปตัน เดอะโกดเจ็บนะเดอะโกด
โอ้ยเหลือ 8,000
โอ้ยโคตรเจ็บ เจ็บจริงๆ โอ้ย
โอ้ไม่ได้เลือดแรกอีก
เอ้ยเมื่อกี้บิสเบนอ่ะ เดี๋ยวโหยิงกันมาตั้งนานเพิ่งจมนี่หว่า เฮ้ยซาสึมะจบแล้ว เย้ สุดยอดเลยทุกคน เดี๋ยวโกจะไปไหน แล้วยิงกูด้วย <laughs> เขายิงผมด้วย อู้ อะไรวะเนี่ย ไปเลยแมกนัมไปเลย โดนเจ็บๆหน่อย อะไรวะ ยิงไปแล้ว กระสุนนี้ ไม่สิกัปตันโดนเห็นอยู่ปะ
โดนโดน
เดี๋ยวช้าหน่อยดีกว่า แล้ว รีพับลิกเป็นอะไรไปชนกัปตัน โอเค10,000
ไม่รู้มัน
เพี้ยเพี้ยเพี้ย 8,500
前方より魚雷が接近。
เราต้องรีบจมยามะ ต่ออีกอะ
回避行動を取りなさい。
รีบจมยามะ ไม่กระสุนมันเป็นอย่างนั้นวะ เย่โอ้ นั่นเอง เธออยู่นี่นี่เอง ฮอลแลนด์ เฮ้ย เจ็บอยู่
อุ้ยข้ามมาหน่อยเดียวบายบายบิสเบน โอ้มันไม่บายบายให้อะ
โอ้กัปตันก็ไม่บายบายว่ะ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะจวมแล้วจะจวมแล้ว เฮ้ยยา
โอ้ย6 5,000
โอ้ยถึงไหมเนี่ย ถึงไหม โถ่เอ้ยนัดเดียว โดนบิดเบนเราอ้าวมีคนต่อเวลาว่ะรีพับลิก
เฮ้ย
前方に魚雷を確認よ。まさか当たらないでしょ。
ต่อวิดีโอ ยิงไปแล้วโอ้โหมาเชลเจอกับฟุสเตอร์ ไม่นะ เผื่อน้อยเกินไป
前方に魚雷を確認よ。
ว้าว
まさか当たらないでしょ。
อ้าว
อืม10,000
แล้วผมได้ด้วยนะ
ふーん、やるじゃない。
<laughs> เอ้าจะจบก็ไม่จบเนาะ
อ้าวเอ้ยโถ ต้องหาฮอลแลนด์แล้วเราบ้างเนี่ย
มันต้องยิงระยะสั้นเออจบ
จบแล้ว
มันยิง
<laughs> โอ้กัปตันเอา tier 10ไปเลยเหรอ กัปตันเอาโอไฮโอไปผม จะเอาลำนี้ไปนี่ <coughs> ว้าว เอาวันธนา2ลำวินเซนต์ริพับลิกมุซาชิ กัปตันเอา AP ยิงไปเลยเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่เป็น HE เอง เฮ้ยจีดัง
ไปขวาดีกว่าเอ้ยซ้ายดีกว่า
เรา 2ลำเขา division กันมาด้วย ตันผมอัพ ระยะยิงของลำนี้มาแล้วยิงได้28โล <laughs> กัปตันต้องช่วย AA ผมด้วยนะ
เฮ้ยเอลองกับเอกับตันไม่หนาเลย
เฮ้ยมันมอนตี้นี่นะวัดระยะยิงแม่งเลย <laughs> เขาคงไม่กลัวหรอกลูก HE เนี่ย ใช่ไหม ลูก HE เอง
นั่นแหละปากจระเข้มาด้วยเว้ย
ลูก HE เองมาทันหน้า
敵戦艦を発見したわ。
โอ้ โดนน้อย มันข้ามเขายังไม่ดับไฟ วินเซนต์
敵巡洋艦を発見したわ。火力全開。
เออ
โอซาโอ วินเซนต์รับกระสุนเราหน่อยวินเซนต์ เธอรับกระสุนเราหน่อยวินเซนต์ เมื่อไหร่เครื่องมีดีๆเข้านะ ติดกรอบไปติดไม่รู้ยิงไปก่อน โธ่
อะไรวะมุสชิเหรอ
มุซาชิ
หายอ่ะ
หาย
แม่งซีวีมันสปอตไม่เป็นได้ไงวะ
กระสุนแตกอีก อะไรวะ เล็กไม่เอาหน้า จ้าโอ้โหฟตอเราก็แรงเหลือเกิน
前方より魚雷が接近。
ว้าว
回避行動を取りなさい。
สองลำ สามลำ
เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน <laughs> รับไปแล้วกัน ไปจีนาน
เอ๊ะ
โหลด AP ไม่ทันแล้วเอา HE ไปก่อนอ้าว เฮ้ยมอนตี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วมอนตี้ นี่แน่ ยิงแบบหายตัวด้วยเยี่ยม สุดยอด
敵戦艦を発見した。
น่าจะจีนันแหละ
ติดไฟ ไม่ดับเว้ยอ๋อดับ
敵駆逐艦を発見したわ。
กล้าท้าทายอำนาจปตอเล็กไอโอไอโอเหรอ
ผมยิงจีนานไม่ได้อ่ะ ยิงมัน
โอ้ยทะลุ
ตี้นี่น่าจะยิงได้อยู่ มันตี้นี่น่าจะได้อยู่
มันก็เริ่มจะชนจริงเหรอมันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มหน้า เอา โถ่เอ้ย ชนไปละ
เฮ้ย
เอา จีดังไปไหนจีดังสองลำนั้นไปไหน <laughs> แย่แล้วกัปตันไม่มีใครสปอร์ตอ่ะ อ้าว <laughs> ฮะแย่แล้วกัปตัน
วนกลับมาวนมา วนมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอ้ยทำไมจีดังไม่ช่วยดัน
จะดันไหมล่ะ
ไม่ได้ <laughs> โดนเห็นแล้วเนี่ย HE ดีกว่า นั่นไงว่าแล้วว่าต้องเป็นซาโอแน่นอน
火災発生よ。消火発見した。
โอ้ย โอ้ย2จุดดับเลย ซาโอ take this ทำไมมันโดนแค่2นัดเองวะโอ้ยจีดังเอ้ย
火災発生よ。消火なさい。
โอ้ย2จุดอีกเกียร์ลิงเอานะมาทำไมโปรเฟด้าไปกันเถอะ กลับไปโปรเฟด้า
後方より魚雷が接近。
ลงไปได้ไหมนู
回避行動を取りなさい。
<coughs> รอฮิวกูก่อนกูจะกลับมาเกิดใหม่ เออ โอ้ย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 หลุดออกมาแล้ว เมื่อกี้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ อ้าวจีนานมันไปไหนล่ะฮะกลับมาเกิดใหม่แล้ว ผมกำลังไปช่วยกัปตัน โอ้ ต่อพังด้วยซาโอ
敵駆逐艦を発見したわ。
ทำไมถึงชอบมีคนยิง HE ใส่ผมว่ากัปตัน
火災発生よ。消火なさい。
แม่งเอ้ยโอ้โห มันเล่นอะไรเนี่ยซีวีเนี่ยซีวีมันก็ไม่เสือกสวิงสปอตตั้งแต่แรกตั้งแต่ซาโอแหละแม่ง
ยิงสิว่าปืนเป็นอะไรเนี่ย 11,000
ช้าๆก็ได้ลองกับตันเล่นช้าๆก็ได้ เออ
โอ้
จะวิ่งเข้าไปเห็นจีนันในควันเลยเหรอ
火災発生よ。消火なさい。
ฮะ เพื่อที่กัปตันจะได้ยิง
ก็ดีนะ
敵戦艦を発見したわ。
เอ้า
前方より魚雷が接近。
โอ้ต่อชุดหนึ่ง
回避行動を取りなさい。
ดับเลย
左舷から魚雷が接近中よ。
ด้านเห็นจีนาน นั่นแหละกัปตันสุดยอดแล้วผมก็จะชน
ดับไปเลย
ได้ไหมวะ
อย่าชนอย่าชนอย่าชน
อ่ะงั้นไม่ชน
มันจะชนเหรอมันจะชนเหรอ
เฮ้ยแย่แล้ว
อย่าให้มันชนอย่าให้มันชน
เฮ้ยไม่มันจะ trade damage มันจะ trade damage มันจะ trade damage มันจะ trade damage
อย่า อย่าอย่า
完了よ。
ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่า
โอ้ย
ไม
ไม่ได้หรอกนะไอ้หนูฮ่าฮ่าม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 า
่
เวทเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วกัปตันกัปตันอติโกะ
ไปเลยไปเลยมันเปิดอีก12อีก10 วิ10 วิ10 วิ
火災発生よ。消火なさい。
ไม่มีฮิว โอ้เกียร์ดิ้งมาข้างหน้าผม เกียร์ดิ้งมาข้างหน้าผมกัปตัน โอ้ย หันปืนไม่ทัน กัปตันผมหันปืนไม่ทันนะ เย็นละ
前方に魚雷を確認よ。
ป
まさか当たらないでしょ。船体に亀裂？
ืน ว้า
やるじゃない。次はそう簡単にいかないわよ。
คือ
เฮ้ย
โอ้ยซีวีเล่นอะไรวะ
โอ้ยโยชิโนะ
ไม่สมเป็น tier 8เลย คนลองยังไม่200
โยชิโนะจบไปแล้ว
ซีวีกูมันเล่นเป็นลำๆไปเลยวะ
ซาโอมันยังฟรี ทำไมเนฟสกี้มันยิง AP ใส่วะ เนฟสกี้
หัวจะปวด
ไม่นะเนฟสกี้ ยิง AP ว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะยิงข้าวล่ะเพิ่งรู้ตัวไอ้เหี้ย โธ่
เอาซีวีแต่มึงโดน report ก่อนเลยหนึ่งฮะ เล่นอะไรวะ
เส้นจกหมดไหมเหี้ยยามาโตะโดนเผาแล้วกัปตันมอนตี้เขาก็ยิง HE ใส่ยามาโตะปืนมันหันไปทางมอนตี้แล้วก็ตาย
อื
เออ
ม
โดนต่อคังเยโร่ เหลือ CV ละกัปตัน
เรียบร้อยมุซาชิยิงมาแล้ว
โว้ กระสุนตกไปแล้ว
อืม โอ้เรียบร้อยมอนทาน่า
เฮ้ยเอาจริงถ้าผมชนมอนตี้กัปตันน่าจะต่อเวลาได้แล้วนะ
บืบ
เฮ้ยจมไปเถอะโปเปด้า เฮ้ย โอ้โห